สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภ แล้วก็ขอสวัสดีท่านที่เข้ามารับชมกันเป็นครั้งแรกด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง AKARA PAYAKORN คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงชะตาประจำเดือนเมษายน สองห้าหกสี่ นะครับ ผมจะใช้โหราศาสตร์ไทยในการอ่านวิเคราะห์ดวงดาวต่างๆที่อยู่บนท้องฟ้า แล้วทำนายออกมาเป็นคำพยากรณ์ จึงเน้นการทำนายเป็นลัคนาและราศีเป็นหลักนะครับ นอกจากนี้จะใช้ศาสตร์แห่งไพ่ทาโร่ในการดูเพื่อเสริมความแม่นยำของคำพยากรณ์ ให้ไว้เป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาหรือทิศทางเด่นๆในการตัดสินใจอีกด้วยนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม ได้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปคำพยากรณ์ต่อไปด้วยนะครับ สำหรับลัคนาราศีพฤษภหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ถึง สิบสาม มิถุนายน ราศีพฤษภเป็นราศีธาตุดิน ดาวประจำตัวของท่านก็คือดาวศุกร์นะครับ ภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนนี้ ตั้งแต่ต้นเดือนไปจนถึงวันที่ สิบสอง เมษายน ดาวประจำตัวของท่านสถิตในราศีมีนได้ตำแหน่งเป็นมหาอุด จึงยังคงส่งผลดีต่อชาวราศีพฤษภเป็นอย่างมากนะครับ และในเดือนนี้ก็ยังมีดาวดวงอื่นๆที่โคจรย้ายราศี ซึ่งจะส่งผลในด้านต่างๆต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภอย่างไรกันบ้าง ขอเชิญมาติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ด้านการงาน ดาวประจำตัวของท่านโคจรเป็นมหาอุดอยู่ในราศีมีนในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบสอง เมษายน ท่านที่ทำงานรับราชการ นักกฎหมาย นักการเมือง จะมีผลงานที่โดดเด่น ส่วนท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี มีโอกาสจะเกิดความร่ำรวยจากการงาน ตามตำราท่านว่าจะมีรูปทรัพย์อันอุดม และเป็นที่รักใคร่แก่ผู้คนรอบข้าง ทั้งนี้ท่านต้องดำเนินชีวิตในแบบผู้ที่ใช้ความรู้คู่คุณธรรมด้วยนะครับ ประกอบกับดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรในภพกัมมะมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมา ย่อมให้คุณในเรื่องการงานแก่ชาวราศีพฤษภในแบบค่อยเป็นค่อยไป ท่านจะมีโอกาสได้พบกับความเจริญรุ่งเรืองในอาชีพการงาน จนมีความมั่นคงถาวร การงานของท่านจะนำมาซึ่งรายได้และผลประโยชน์ตอบแทนเป็นที่พึงพอใจนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีแนวโน้มว่าท่านจะได้เจอกับผู้ใหญ่ หรือคนดีมีความรู้มีความสามารถ จะคอยให้การสนับสนุนช่วยเหลือท่านในเรื่องการทำงานเป็นอย่างดี ในวันที่ สิบสี่ เมษายน ดาวอาทิตย์จะโคจรสถิตเข้าในราศีเมษภายใต้ภพวินาศ แต่ก็เป็นมหาอุดนะครับ ท่านมีโอกาสจะได้รับมอบหมายให้ทำงาน หรือทำโครงการสำคัญ หรืออาจจะได้เป็นหัวหน้าทีมทำโปรเจกต์ใหม่ๆ ท่านที่เคยมีอุปสรรคหรือศัตรูในที่ทำงาน ก็จะได้รับชัยชนะ จะได้รับความร่วมมือจากเพื่อนร่วมงานและคนรอบข้างเป็นอย่างดี ส่วนท่านที่ยังอยู่ในวัยเล่าเรียนศึกษา ก็มีโอกาสจะมีผลการเรียนที่ดี มีสติปัญญาดีด้วยนะครับ ด้านโชคลาภและการเงิน ช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบสาม เมษายน ดาวศุกร์จะโคจรสถิตในราศีมีน ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุด จึงยังคงส่งผลดีต่อชาวราศีพฤษภอย่างมากนะครับ ท่านยังมีโอกาสทางการเงินที่ดีเข้ามา บางท่านก็จะได้เจอกับสถานการณ์บางอย่าง ที่จะทำให้ท่านได้เงินเข้ามาแบบไม่คาดคิด มีเกณฑ์จะเกิดโชคทางการเงินแบบฟลุกๆ เลขที่บ้าน เลขรถ จะนำโชคดีมาสู่ตัวท่านนะครับ ท่านที่ทำการค้าการขาย ทำธุรกิจส่วนตัว มีโอกาสจะประสบความสำเร็จ จะซื้อง่ายขายคล่อง จะมีลูกค้าเข้ามามาก ทำให้ยอดขายดีขึ้นกว่าเดิม และมีรายได้เข้ามามากขึ้นด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามในวันที่ สิบเอ็ด เมษายน ดาวพุธจะโคจรสถิตเข้าในราศีเมษภายใต้ภพวินาศ จึงอาจทำให้ท่านพบเจอกับความเปลี่ยนแปลงทางการเงินบางอย่าง ท่านมีโอกาสจะเกิดค่าใช้จ่ายหลายด้าน ทั้งเรื่องจำเป็นและไม่จำเป็นนะครับ อาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้วางแผนหรือไม่คาดคิดเกิดขึ้น หรืออีกความหมายหนึ่งจะมีการลงทุนร่วมหุ้นทำธุรกิจการค้ากับเพื่อน หรือคู่ค้าทางการงานก็เป็นได้นะครับ บางท่านอาจมีการมอบหมายเรื่องธุรกรรมทางการเงินให้กับคนอื่น ก็ขอให้ตรวจสอบการเซ็นชื่อในเอกสารสัญญาต่างๆให้ดีด้วยนะครับ เพราะอาจจะนำความเดือดร้อนมาสู่ท่านในภายหลังได้ พอพ้นวันที่ สิบสาม เมษายน ดาวศุกร์จะโคจรสถิตในราศีเมษภายใต้ภพวินาศเป็นประเกษตร จนถึงวันที่ สิบสี่ เมษายน ความหมายในทางโหราศาสตร์ ประเกษตรจะเป็นตำแหน่งดาวที่ค่อนข้างอ่อนกำลัง อาจหมายถึงการเสื่อมลงก็ได้นะครับ ท่านอาจมีค่าใช้จ่ายบางอย่างเกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ในอีกความหมายหนึ่ง เมื่อดาวศุกร์เป็นประเกษตร ยังหมายถึงการปล่อยวาง การไม่ยึดติด ไม่แสวงหาความสุขทางโลกก็ได้นะครับ มีความเป็นไปได้ว่าตัวท่านเองจะเกิดความรู้สึกอิ่มตัว หรือเกิดการยอมรับความเป็นจริงของชีวิตมากขึ้น ไม่ยินดียินร้าย หรือติดในความสุขของวัตถุทางโลก ท่านอาจใช้จ่ายเงินในรูปแบบของการทำบุญ หรือบริจาคสิ่งของให้ทาน เพื่อเป็นการละกิเลสก็เป็นได้เช่นกันนะครับ อย่างไรก็ตามด้วยอิทธิพลของดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนสุภะโคจรอยู่ในเรือนสุภะเป็นเกษตราธิบดีตลอดทั้งปี ชาวลัคนาราศีพฤษภ จึงมีโอกาสจะประสบความสำเร็จและมีความเจริญรุ่งเรือง มีเกณฑ์จะได้รับความช่วยเหลือทางด้านการเงินทางไกล หรือมีโอกาสได้เดินทางไกล หากท่านมีความขยันขันแข็งมุ่งมั่นในการทำงาน วิถีการดำเนินชีวิตและความเป็นอยู่ของท่านจะดีขึ้น การงานก็จะค่อยๆลงตัวดีขึ้นด้วยนะครับ ด้านความรัก ท่านที่ยังโสด มีแนวโน้มจะดึงดูดคนที่มีคู่แล้วมาชอบท่าน ก็ต้องดูให้ดีๆด้วยนะครับ ส่วนท่านที่มีคู่ครองคนรักแล้ว ให้ท่านหมั่นดูแลสุขภาพของคู่ครองคนรักให้ดี หรืออีกความหมายหนึ่ง ก็มีโอกาสว่าจะเกิดมีปากเสียง ทำให้เข้าใจผิดกันก็เป็นได้นะครับ และสำหรับไพ่ทาโร่ในเดือนนี้ ชาวลัคนาราศีพฤษภได้ไพ่ The Magician Knight of Wands และ Four of Wands นะครับ จากไพ่สามารถทำนายได้ว่า ช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในชีวิต ท่านจะมีพลังงานในการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ จะมีความคิดริเริ่มใหม่ๆ ที่รอจังหวะเพื่อที่จะทำออกมาให้มันเป็นจริงนะครับ ท่านที่ทำงานประจำอาจจะมีโครงการใหม่ๆ หรือมีงานในรูปแบบใหม่เข้ามาท้าทายให้รับผิดชอบ จะมีโอกาสได้โชว์ความสามารถให้คนรอบข้าง รวมถึงเจ้านายได้รับรู้ ในเรื่องการเงินเริ่มมีทิศทางที่ดี แต่ท่านควรมีสติในการใช้จ่ายด้วยนะครับ ไม่ควรซื้อของตามอารมณ์ เพราะมีหลายครั้งที่ท่านมักจะใจร้อนใช้เงินทันที เมื่ออยากได้อะไรก็ต้องได้ และก็ซื้อโดยไม่คิดให้รอบคอบเสียก่อนนะครับ โดยรวมแล้วสถานการณ์ต่างๆของท่านจะดำเนินไปอย่างช้าๆแต่ว่ามั่นคง ท่านอาจจะรู้สึกว่าเรื่องราวในชีวิตในช่วงนี้ แม้ว่าจะราบรื่น แต่ก็ยังไม่ทันใจท่านไปซะทุกอย่างนะครับ ในเรื่องการงาน ท่านที่ทำธุรกิจเป็นของตัวเอง ก็จะเป็นช่วงเวลาที่เริ่มมีฐานลูกค้าเพิ่มมากขึ้น กิจการมีความมั่นคงขึ้น ซึ่งส่วนมากก็มักจะเป็นกิจการที่ขนาดไม่ใหญ่มากนัก แต่ก็ถือว่าเริ่มที่จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ในเรื่องของความรัก ท่านที่ยังโสด มีโอกาสจะได้พบรักใหม่ แต่ก็ยังไม่แน่ว่าจะสมหวังในช่วงนี้ ท่านควรใช้ระยะเวลาในการศึกษาดูใจกันไปอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ ก่อนจบคำทำนายในคลิปนี้ ก็ขอความเมตตาจากท่านผู้ชม ได้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีพฤษภ จงประสบแต่ความโชคดีมีชัย และมีความสุขสมหวังดังปรารถนาทุกประการนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ